สวัสดีครับ อันนี้จะออกกำลังกายมาวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่าย จะถ่ายให้ดูว่าแต่ละวันออกกำลังกายอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ตื่นมาก็เริ่มต้นจากการเดิน เดินหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดินไม่วิ่งเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ ยังไม่วิ่งนะครับ ยังเดินอยู่ เดินหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปออกกำลังกาย
เริ่มต้นด้วยการเดินตอนเช้าๆนะครับ เดินก่อนเลย หนึ่งชั่วโมง เดินไปเรื่อยๆเลยครับ อากาศดีมากๆตอนเช้าๆแบบนี้ แล้วก็มาเล่นลูกกลิ้งครับ สร้างกล้ามท้องกับหมาคนข้างบ้าน อันนี้แจ็คเล่น สองร้อย ครั้งนะครับ ลงช้าๆ ขึ้นช้าๆ เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆนะครับ อย่าใจร้อน แล้วก็มาต่อด้วยกระโดดเชือกครับ กระโดดเชือกครึ่งชั่วโมง กระโดดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเปิดเพลงกระโดดด้วยยิ่งดีนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าที่ลูกนอนพักผ่อนก็เลยไม่อยากจะเปิดเพลงนะครับ กล้ามขาขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้น่องกระโดดไปเรื่อยๆครับ กระโดดเพลินอยู่นะครับ สามารถลดน้ำหนักได้ไว ดูจาก YouTube มานะครับ ก็กระโดดตามฟิลไปเรื่อยๆไขว้เชือกบ้าง เก็บเชือกบ้างนะครับ แล้วก็กลับมาโดดอีกรอบนึง แบบนี้ครับ แล้วก็นี่ยกเหล็ก เวทเทรนนิ่งครับ อันนี้ก็ดูตาม YouTube นะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไร ดูตาม YouTube ที่เขาสอนล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มาดึงข้อ ดึง ยี่สิบ ครั้งครับ แล้วก็วิดพื้น วิดพื้นกว้างนะครับ จับกว้างก่อน อันนี้ทำสามเซตนะครับ เซตละสิบห้า แล้วก็จับแคบ สามเซต เซตละสิบห้า นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆ แขนเริ่มมีกล้ามขึ้นมาครับ แล้วก็สควอต ค่อยๆฝึกไปครับ ทำถูกบ้างผิดบ้าง แต่อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มนะครับ เล่นหน้าแขนครับ อุปกรณ์จะก็ค่อยๆซื้อนะครับ ค่อยๆซื้อเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ เล่นหน้าแขน อ่า ใช้ได้หลายท่านะครับ เจ้าหมาคู่ใจมาอีกแล้ว ไม่ใช่หมาแจ็คนะครับ อันนี้ <laughs> หมาคนข้างบ้าน ชอบบรรยากาศตอนเช้าๆจริงๆ อากาศดีมากๆเลยครับ อากาศแบบนี้ชวนให้เราออกกำลังกาย นี่ ปั๊มหน้าแขนไปอีก อืม อันนี้เล่นไหล่ครับ เล่นทั้ง หก โลแล้วก็ สิบ โลนะครับ สลับกันไปมา อันนี้เซตละ สิบสอง ครั้งนะครับ เล่น สาม เซต เขาบอกให้ทำแบบนี้เราก็ทำตามนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงช้าๆ ขึ้นครั้งลงช้าๆแบบนี้ครับ อึ๊บ นี่ อ่ะจบด้วยสควอตอีกทีนึง ให้ขากระชับนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ หนึ่งวันตอนเช้านะครับ ที่แจ็คออกกำลังกาย เดินหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเวทนะครับ ก็ เหมือนที่แจ็คถ่ายให้ดูว่า เวทท่าอะไรบ้างและทำอะไรบ้างในแต่ละเช้านะครับ แล้วตอนเย็น ห้าโมงเย็นแจ็คก็ออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง ส่วนมากจะเป็น พาลูกๆวิ่งเล่นนะครับ แล้วก็ ดึงข้อ เวท กระโดดเชือก ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวแจ็คจะถ่ายลงให้ดูบ่อยๆนะครับ ส่วนมากอาจจะเป็น อาทิตย์ละครั้ง เพื่อให้มันมันเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวแจ็คก็เก็บไว้ดูด้วยแหละ โอเค เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับ ลดไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ